สวัสดีครับทุกคน วันนี้ตลาดนัดรถไฟมีงานจัดนะฮะ ก็โทร อะไรเนี่ย ได้มาเที่ยวด้วยออกงาน ตอนนี้เราก็รีบมากทุกคน รถคนเข้าเยอะมาก ตลาดนัดรถไฟ บรรยากาศดีๆ เดินเข้าไปเลยทุกคน อันนี้ก็คือร้านซีบอย ร้านรองเท้านะฮะ ลืมแจ้งไว้ล่วงหน้า ตอนนี้เราก็ไปทำงานนะ ไม่ได้ดูงานนะทุกคน รีบมาก เวลาจะแบบ เลทไปแล้วนิดนึง ตอนนี้คนก็ต่อแถวเข้างานกันเยอะ เราต้องไปทำงานก่อน มีหมอลำ เราไม่ได้เข้าไปด้านในนะฮะ เราต้องเข้าไปทำงาน ก็จะเป็นโชว์รถรุ่นเก่าๆ นะฮะ บรรยากาศก็จะประมาณนี้นะ คนก็จะมาเที่ยวกันนะทุกคน เนี่ยเรามาดูบรรยากาศได้ ว่าตรงนี้มีอะไรบ้าง ก็จะมี ถ้าเข้างานก็ต้องจ่ายเงินนะครับ แต่ว่าเรานี่ไม่เข้าไปก่อน ให้ดูบรรยากาศเฉยๆ แล้วก็ต้องทำงาน มันก็จะมีที่ถ่ายรูปด้วยนะครับ ทำงานก่อน บ๊ายบาย ตลาดนัดรถไฟคนเยอะมากเลย เพราะว่าเขาจัดงานนะครับ คนก็จะเยอะมากวันนี้ เยอะเป็นพิเศษ เราเปิดร้านขายแล้ว คนเยอะมากเลยทุกคน ดูได้ มันเป็นตลาดที่ยิ่งมีงานคนก็จะเยอะหน่อยนะฮะ วันนี้เรามางานต่าง